และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ หลังจากที่รอคอยกันมาเกือบ สี่ ปี แชมป์ International แรกของทีมโซน Pacific พวกเขาก็คว้ามาจนได้ เป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์เลยครับสำหรับทีม Gen.G เทพเกาหลียุคใหม่ ที่สามารถคว้าถ้วยแชมป์ระดับ Master โดยไม่แพ้แม้แต่แมตช์เดียวเลยในการแข่งขัน แม้พวกเขาจะต้องเริ่ม run จาก Swiss Stage ก็ตาม ซึ่งนี่ครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากเลย ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้ว ใครเอาชื่อทีมกับรายชื่อผู้เล่นนี้มาให้ดู แล้วบอกว่าทีมนี้จะได้แชมป์ Masters เนี่ย ก็คงจะไม่มีใครเชื่อจริงๆครับ แต่ถ้าเราลองมามองรายละเอียดแบบเจาะลึกลงไป ทีม Gen.G ครับ คือส่วนผสมของทั้งประสบการณ์เก่าเกม และเคมีที่เข้ากันได้จนเหลือเชื่อ คลิปนี้เราจะมา recap กันครับสำหรับเส้นทางของ Gen.G กับภาพรวมของงาน Masters Shanghai สองพันยี่สิบสี่ กด sub ด้านล่างครับแล้วเราไปเลยกัน สนับสนุนการเล่านิทานโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ใครที่จำได้นะครับ Gen.G คือทีมที่ผมให้ฉายาว่าหมาแก่อันตรายในช่วงก่อนเริ่มซีซั่น เพราะว่านี่เป็นการรวมผู้เล่นตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม Valorant Esports จากเกาหลีมาไว้ด้วยกัน เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ บวกกับการดึง player หน้าใหม่คารอน เด็กที่ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่กลับกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ สร้างส่วนผสมสุดลงตัว และส่งผลให้ทีมเทพเกาหลียุคใหม่ จุติขึ้นมาอีกครั้งในนามของ Gen.G ก่อนจะพูดถึงทัวร์เซี่ยงไฮ้ เรามานั่ง time machine ย้อนกลับไปกันก่อน เพื่อใครไม่รู้นะครับ ในยุคแรกเริ่มของ Valorant Gen.G คือทีมโซน North America นะครับ ถึงพวกเขาจะเป็นสังกัดใหญ่ชื่อดัง แต่การลงทุนของ Gen.G ในช่วงแรกเนี่ย ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ใน Valorant เอ็น เอ จนการมาถึงของระบบ Partnership ทางสังกัด Gen.G ก็ตัดสินใจสลัดภาพของ เอ็น เอ ออก แล้วเข้าร่วมแฟรนไชส์ในฐานะทีมสัญชาติเกาหลี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่า Gen.G เขาก็มีศูนย์ใหญ่ที่เกาหลี และมีชื่อเสียงในหลาย ๆ เกมในฐานะทีมเกาหลีเช่นกัน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น การเริ่มต้นในเกาหลีครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ของทีม Gen.G ก็ยังถือว่าไม่ดีพอครับ พวกเขาไม่สามารถเข้าร่วมทัวร์ใหญ่ได้เลย ทำให้ในปลายปี สองพันยี่สิบสาม Gen.G ทำการเปลี่ยนชุดผู้เล่นครั้งใหญ่ โดยเหลือแค่เมเทโอเท่านั้น ในฐานะสารตั้งต้นของทีม ทีนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าการตัดสินใจปรับโครงสร้างของทีม Gen.G ในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาแล้วจริงๆ เริ่มจากการดึง Texture Duelist เกาหลีที่อกหักจากทีมอินเดีย Global Esports กลับมาเกาหลี ตามด้วยผู้เล่นตำนาน Valorant เกาหลีอย่างลาเกีย ที่ผ่านมาแล้วทั้งทีม Vision Striker New Turn หรือแม้กระทั่ง ดี อาร์ เอ็กซ์ และมันสมองของมันชินจาก ที วัน และสุดท้ายคือคารอน อันนี้พิเศษที่สุด เพราะว่าเขาดึงมาจาก rank เกมแบบสดๆร้อนๆเลย แต่นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดของ Gen.G ก็คือโค้ชโซโล่และผู้ช่วยโค้ช เอช เอส เค สองคนนี้เนี่ยคือนักแข่ง Counter Strike ที่อยู่คู่กับชาวเกาหลี และได้รับความนับถือจากวงการ เอฟ พี เอส เกาหลีมาโดยตลอด อย่างโซโล่นะครับ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เขาเคยคว้าแชมป์เกม Counter Strike หนึ่งจุดหก ในอีเวนต์ระดับ S Tier เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนทีมเอเชีย ที่ประสบความสำเร็จแบบสุดยอดมากๆ และผมให้ทายนะครับว่าภายในทีมนั้นเนี่ยมีใครอีกบ้าง ก็คือมิโกรกับเทอร์มี่ครับ ชื่ออาจจะคุ้นๆ เพราะพวกเขาเป็นโค้ชของทีม ดี อาร์ เอช ทีมที่เคยเป็นเทพเกาหลีทีมหนึ่ง พอได้เห็นภาพรวมกว้างๆแบบนี้แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ารากฐาน Tactical Shooting Esports ของเกาหลี เขาวางรากลงลึกกันมานานแล้วจริงๆ นอกจากนั้นโค้ชโซโล่ครับ ก็เคยเป็นนักแข่งในทีม New Turn ร่วมกับลาเคียที่เป็นผู้เล่น Gen.G ในปัจจุบันด้วย ในตอนนั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย พวกเขาถูกจดจำในฐานะทีมเอเชียที่เข้ารอบได้ลึกที่สุด ก็คืออันดับที่ สาม ใน Master Reykjavik ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง สรุปก็คือทีม Gen.G ครับ ผู้เล่นแต่ละคนก็มีสายใยที่เชื่อมโยงกันอยู่แบบบางๆ แต่ณวินาทีนั้นก็ไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าทีมชุดนี้จะสามารถนำความสำเร็จมาสู่เกาหลีได้ขนาดนี้จริงๆเริ่มต้นด้วยอีเวนต์ Kick Off พวกเขา run ผ่านสายล่าง ผ่าน Play-In เล่นแมตช์เยอะที่สุด และสร้างความเซอร์ไพรส์โดยการเอาชนะ Paper Rex ในรอบชิงไปได้ สามต่อหนึ่ง ถึงจะเป็นเรื่องที่น่าประทับใจ แต่ก็ยังไม่มีใคร take Gen.G ที่เป็น Prime Series ใน Masters Madrid ครับ จนกระทั่งพวกเขาทำ clean run ที่ชนะทุกแมตช์ใน Swiss Stage อยู่ในเพลย์ออฟสายบน ชนะทุกแมตช์และเข้ารอบชิงได้ ถึงแม้จะไปแพ้ความเป็น cinema ของ Sentinels ในวันนั้น แต่ทีม Gen.G รวมทั้งโค้ชครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขามั่นใจว่าไม่ได้แพ้ด้านฝีมือ แต่คือด้านจิตใจของพวกเขาตั้งหาก ที่ยังไม่พร้อมสำหรับความกดดันระดับ Grand Final นี่คือการเรียนรู้ เก็บประสบการณ์ และมั่นใจว่าพวกเขาจะกลับมาอีกแน่นอน แต่หลังจากนั้นเมื่อเริ่ม stage หนึ่งทีม Gen.G ก็ค่อนข้างได้รับเอฟเฟกต์จากตารางแข่งที่แน่นไม่มีพัก จนเรียกได้ว่าฟอร์มคลุกคลิกอยู่พอสมควรครับ แต่ก็ถือว่าดีพอ ชนะ สาม แพ้ สาม รอดเข้ารอบเพย์ออฟไปได้ และการเล่นในเพลย์ออฟก็ถือว่าเหนื่อยเลย เพราะว่าดันไปแพ้ ที วัน ต้องลงสายล่าง แล้ว run เข้ารอบชิงไปแพ้ Paper Rex แบบเฉียดฉิวใน map ที่ ห้า ความจริงแล้วการเข้ามาใน Masters เซี่ยงไฮ้ด้วยฟอร์มการเล่นประมาณนี้ จบ สามสาม ในกลุ่มตกสายล่างแพ้รอบชิง ก็เรียกว่าทำให้ Gen.G ตกอยู่ภายใต้เงาของ Paper Rex อยู่พอสมควรเลยครับ เพราะว่าทุกสายตาในทัวร์ Masters เซี่ยงไฮ้ถูกจับจ้องไปที่ Paper Rex เป็นส่วนใหญ่ ส่วนทาง Gen.G ที่เล่นผ่าน Swiss Stage ก็พยายามค่อยๆ คืนฟอร์มค่อยๆไต่ขึ้นมา โดยช่วงแรกๆครับจะเป็นการชนะแบบ สองหนึ่ง และเสีย map แรกก่อนเสมอ การโดนนำ map แรกและกลับมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทดสอบจิตใจที่ดีเลย และจังหวะที่เขาชนะ Fnatic ในรอบเพย์ออฟ คารอนครับบอกว่ามันเป็นการปลดล็อกทำให้เขาคิดว่าหลังจากนี้พวกเขาจะไม่แพ้ใครอีกแล้ว ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะ Gen.G ชนะทั้ง Hundred Thieves ที่เป็นตัวเต็ง เอ็น เอ ไป สองศูนย์ ชนะ จี ทู ไปอีก สองศูนย์ แล้วก็เข้าไปชนะในรอบชิง สามต่อสอง และคว้าแชมป์ Masters เซี่ยงไฮ้ในที่สุด ถ้าเราย้อนกลับไป Masters ก่อนหน้านี้ ทีม Gen.G ครับเป็นทีมที่แสดงออกมาว่าผู้เล่นมี skill สูง แต่ยังขาดประสบการณ์ในเวทีใหญ่ทำให้ทำพลาดในรอบชิง map สุดท้าย ลาเกียเป็นคนพูดเองเลยนะครับว่า ตอนนั้น mentality ของพวกเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นแชมป์แต่ครั้งนี้มาเซี่ยงไฮ้พวกเขาในฐานะทีม Gen.G ได้เรียนรู้แก้ไข และอัปเกรดตัวเองให้พร้อมคว้าถ้วยได้แล้ว ประสบการณ์ที่แพ้ Sentinels รอบชิงตอนนั้น มีส่วนสำคัญมากครับ ที่ทำให้พวกเขาไม่ panic ในรอบชิง Masters เซี่ยงไฮ้ถึงแม้จะโดน map นำไป สองต่อ หนึ่ง พวกเขาไม่มีอาการใจเสียอีกต่อไป ยังสามารถคง composure ไว้ได้ และกลับมา comeback เอาชนะไป สามต่อ สอง เรื่องประสบการณ์ใน Grand Final เนี่ย มันคือสิ่งที่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆครับ ถึงจะรับมือมันได้ เหมือน อี จี ที่แพ้ใน Masters โตเกียวแล้วไปชนะในแชมเปี้ยนก็เป็น pattern ที่คล้ายๆกันเลยครับ คือฟอร์มของ Gen.G เนี่ยถ้านับเฉพาะทัวร์ International Gen.G ทั้งใน Masters Madrid และ Masters เซี่ยงไฮ้พวกเขาเคยแพ้แค่แมตช์เดียวนะครับ คือรอบชิงมาดริดสถิติรวมก็คือชนะ สิบ แพ้ หนึ่ง ทำให้หลังจากนี้เนี่ยทุกทีมจะต้องจับตามอง Gen.G และจะไม่มีใครมองข้ามพวกเขาได้อีกต่อไปแน่นอน มาพูดถึงผู้เล่นแต่ละคนกันแบบคร่าวๆนะครับสำหรับในทัวร์นี้ คนแรก Texture พระเอกของงานนี้เลย โดยการเล่น Op ที่น่ากลัวมากๆ เอาจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเข้าทัวร์นี้มาเนี่ย Something จะต้องเป็น Op โนหนึ่งที่น่ากลัว แต่ดูเหมือนการมาของ Texture เขาเข้ามาเล่น Op ในระดับที่ห่างจากทุกคนทุกทีม ไปแบบขาดลอยพอสมควรเลยครับ มันไม่ใช่แค่ความแม่นที่ทำให้เขาแตกต่าง แต่เป็นการอ่านตำแหน่งดักทางหา First Kill ที่สร้าง Impact ภายในเกมได้ ยิ่งในรอบชิงเนี่ยการสร้างคุณค่าด้าน First Kill ของ Texture ถือว่าโหดมากๆเลยครับ และอีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นพระเอกไม่แพ้กันเลยก็คือ Meteor ที่ผมให้เป็น เอ็ม วี พี ด้านจิตใจในรอบชิง เพราะว่าเขาพาทีมพลิกสถานการณ์ที่โดนนำสองต่อหนึ่ง และในโลตัสที่โดนนำไป ศูนย์สาม คือในภาพตอนนี้เนี่ย Gen.G หนักมากครับใกล้จะหลุดแล้วจริงๆ มันคือจังหวะที่ต้องมีใครสักคนลุกขึ้นมาเล่น play บ้าๆ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีม และในราวนี้ครับเขาได้ใช้โม่พ่อตาทำออกมาได้ พลิกทุกอย่างให้กลับมาฝั่ง Gen.G และในด้านสถิติ kill death ของ Meteor นะครับ สูงที่สุดในทัวร์คือ หนึ่งจุดสองสอง คือสูงกว่า Wood และ Texture เลย สองคนนั้นใน หนึ่งจุดสองหนึ่ง ทั้งคู่ และต่อมา Munchkin ครับ แน่นอนว่าหน้าที่หัวหน้าทีม ไอ จี แอล ไม่ต้องดู stat อะไรมาก ดูการ call เกม ความ clean ของเกม การปลุกอารมณ์เพื่อนร่วมทีม การเดินเกมต่างๆของเขา และ stat ของเพื่อนร่วมทีมที่ออกมาเขียวทั้งหมด มันก็ได้บ่งบอกถึงความเก่งในฐานะ ไอ จี แอล นี่แหละครับและคารอน เด็กใหม่ที่เข้ามาร่วม Gen.G ในช่วงธันวา สองพันยี่สิบสาม เข้ามาทัวร์แรกก็ได้แชมป์ Kick Off โซน Pacific ต่อไปก็ได้รองแชมป์ Masters มาดริด และสุดท้ายก็มาได้แชมป์ Masters เซี่ยงไฮ้ และยังสามารถจบทัวร์ด้วยสถิติ Assist Rate อันดับหนึ่งของทัวร์อีกด้วย เอาง่ายๆคารอนก็คือ Support Number One นั่นเอง ปีก่อนหน้านี้คารอนเคยแข่งใน Challenger เกาหลี ชื่อทีมว่า No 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 ในช่วงต้นปี สองพัน ยี่สิบสาม ถึงแม้จะตกรอบไปครับ แต่ประสบการณ์ในการแข่งครั้งนั้น ก็ทำให้เขามาคัดกับ Gen.G ผ่านมาได้ มันก็เป็น Snowball Effect ที่ทำให้เขาได้มาชูถ้วยในวันนี้นี่แหละ และสุดท้ายลาเกียถึงตัวจะเล็กแต่ก็เป็นรุ่นพี่ขาใหญ่ ประสบการณ์สูงในการแข่ง tier หนึ่ง เรียกได้ว่าแข่งตั้งแต่ทัวร์แรกของ Valorant เป็นนักส่งของระดับเทพ นอกจากแม่นทุก timing และ position แล้ว ถ้าเขาเหลือเป็นคนสุดท้าย ก็ยังเป็นตัวคลัชที่มีลุ้นเสมอด้วย เอาจริงๆดูภาพรวม stat ของผู้เล่น พวกเขาก็ไม่ได้เวอร์วังขนาดทีมอื่นๆที่เคยได้แชมป์มา แต่ Gen.G ก็คือทีมที่ดี ที่ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้perfect มีการพัฒนาตัวเองระหว่างทัวร์ตลอดเวลา กลายเป็นทีมที่แข็งขึ้นเรื่อยๆ มีช็อตหลุดให้เห็นน้อยมาก เล่นแบบใจเย็นค่อยๆ นวดตามตำรา หนึ่งในความแกร่งของ Gen.G ก็คือ map pool ที่เขาสามารถเล่นได้ทั้ง เจ็ด map และการแบนที่ยืดหยุ่น เลือกแบน map เก่งฝ่ายตรงข้ามออกได้เสมอ และความละเอียดในการควบคุมช่วงต้นเกม ชนะ pistol snowball ถึงจะโดนตีกลับก็ยังจิตใจแข็งแกร่ง ดึงโมเมนตัมกลับคืนมาและปิดเกมได้ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะโดนราวนำหรือ map นำ พวกเขาก็จะหาวิธีกลับมาได้ตลอด ใน Grand Final ที่เจอกับ Heretic จะเห็นได้ว่าทุก map ที่ Gen.G ชนะ คือการชนะแบบขาดลอย แต่ในทางตรงกันข้าม map ที่ Heretic ชนะ คือการเล่นแบบกำหมัดกัดฟัน ชนะมาอย่างยากลำบาก map ที่ Gen.G ชนะมาสำหรับผมเรียกได้ว่า เป็นการเล่น Valorant ที่ perfect เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ คือต้องบอกก่อนว่าต่อให้ map pick ได้เปรียบกว่า แต่ถ้าทีมเล่นไม่เป๊ะพอ อีกฝ่ายที่ firepower ล้นๆอย่าง Heretic จะสามารถหาช่องว่างเล็กๆน้อยๆเพื่อเปิดแผลให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ แต่ Gen.G เขามีวินัยมากไม่เปิดช่องว่างเลยครับ พวกเขาทำทุกอย่างตามแบบแผน ทำให้ทีม Heretic ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เล่นได้ยากลำบากที่สุด โดยเฉพาะใน Split นะครับ คือเห็นได้ชัดเลยว่าทีม Gen.G ศึกษาการเล่นของ Heretic มาดีมาก รู้ setup และรู้จุดยืนของเบนจี้ทั้งหมด อ่านขาดว่าไซเฟอร์อยู่จุดไหน ใช้ระเบิด line up ทำลาย setup แล้วโดดใส่เบนจี้ที่อยู่ใน site คนเดียว แล้วคือมาย้ำทำได้แบบเรื่อยๆเลยครับ กว่าเบนจี้จะ setup หนีพ้น ก็สายไปซะแล้ว เท่าที่จำได้ก็มีแค่ราวเดียวที่ setup ของเบนจี้ใช้งานได้ การเล่นของ Gen.G เนี่ยเหมือนเขามีแผนการบุก สี่ห้า แผน ต่อการบุกหนึ่ง site อะครับ ทีม Heretic ที่ไม่ช่ำแบบนี้ โดนเข้าไปก็คือเหมือนตึบเลย และพูดถึงทางทีม Heretic ก็ต้องปรบมือให้เลยครับ เพราะนี่คือชุดสำรองที่มาไกลเกินคาด เป็นเส้นทางที่มีดราม่าแบบเอามาทำอนิเมะได้เลย การมาถึงรอบชิงแชมป์ Masters ได้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ไกลเกินฝันแหละครับ ผมฟังสัมภาษณ์ของทีม Heretic มาตลอด เขาบอกว่ามาทัวร์นี้เพื่อ have fun และตั้งใจจะชนะแค่แมตช์ตรงหน้าเท่านั้น แต่ถึงจะไม่คิดอะไรยังไง พอเริ่มมีความหวังแล้ว ถ้วยมันอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่ทำไม่ได้มันก็เศร้าแหละครับ เสียใจมากๆอยู่แล้ว ด้วยความที่ว่า Gen.G คือกำแพงที่สูงเกินไป พวกเขาเพียบพร้อมจริงๆหนึ่งคือเรื่องของ map ban Advantage ที่ Gen.G สามารถตัด map สำคัญของ Heretic ไปได้สอง map คือ Sunset กับ Bind พวกเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่หนักหนามากจริงๆ เพราะว่าผู้เล่นชุดนี้เพิ่งจะเริ่มซ้อมตอนเริ่มแข่ง Masters เลย Breeze กับ Split ที่แพ้ไปเนี่ยมันคือ map ที่ซ้อมไม่ทันจริงๆทำให้โดน outplay แบบหนักมาก เขาก็ต้องยอมรับ แต่สิ่งที่น่าคิดนะครับ ดูเหมือนว่าผู้เล่นทีม Heretic จะยังติดเรื่องแก๊สใน Best of Five อยู่ พวกเขาแพ้ เค ซี ในรอบชิง Kick Off แพ้ Fnatic ในรอบชิงโซน แล้วก็มาแพ้ Gen.G ใน Master อีก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องจำไว้ครับ ว่าทีม Heretic ต้องปลดล็อก Best of Five ในอนาคตให้ได้ อีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ เจ้าหนูวูดครับหนึ่งเลยคือ นี่คือทัวร์แรกของน้องวูดอายุเขาเพิ่งเริ่มแข่งได้ตอนกลางทัวร์ stage หนึ่งนี่เองสองเลยก็คือ มาทัวร์แรกก็ต้องมาเล่น Duelist ตำแหน่งที่ถึงวูดจะชอบเล่นใน rank แต่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเล่นเลยในการแข่งขัน เพราะว่ามีความกดดันที่สูงมากเกินไป โดยปกติวูดครับจะเป็นผู้เล่น Frag Initiator ที่เป็นสไตล์แบบ Second In แต่ถึงยังไงก็ตามวูดที่บอกว่าไม่อยากเล่น Duelist อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ดูสิ่งที่เขาทำกับ Duelist คนอื่นๆในทัวร์นี้แล้ว บอกเลยว่าณวินาทีนั้นครับวูดคือ second best in the world เพราะว่ามีแค่ Texture เท่านั้นแหละที่วูดเอาไม่ลง ทัวร์นี้วูดกด First Kill ไป หนึ่งร้อยสิบแปด ในขณะที่ Texture ทำไปได้ แปดสิบสี่ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือตำแหน่งที่เขาไม่ได้อยากเล่น ถ้าเอาปัจจัยทั้งหมดนี้มาคิดรวมกัน นี่ก็เรียกได้ว่าเป็น performance ที่โคตรบ้าเลยครับ นอกจากนั้นคนอื่นๆใน Heretic ก็ทำหน้าที่ได้ดีในแบบของตัวเองครับ โดยเฉพาะ patitek ที่เข้ามาโชว์พลังให้ทีม tier หนึ่งในอนาคต จับตามองเขาต่อไป ใครดูก็รู้ครับว่า patitek เนี่ย ปีหน้าไม่ตกงานแน่นอน เขาคือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โชว์แบก Icebox ในรอบชิงด้วย สุดท้ายท้ายที่สุดครับ พูดได้เต็มปากเลยว่าทัวร์นี้ Gen.G คือผู้ชนะที่คู่ควรที่สุด และเขาจะกลายเป็นบอสที่น่าเกรงขามไปอีกหลายอีเวนต์เลยครับ เพราะว่าพื้นฐานการเล่นของเขาดีมาก อย่างที่บอกครับว่า firepower สูงแต่ก็ไม่ต้องยิงเวอร์ ใช้แผนเคี้ยวๆบีบให้เข้าทางตัวเองเล่นง่ายๆ แล้วค่อยจัดการ และตอนนี้ยิ่งจิตใจแข็งแกร่งได้แล้วเนี่ย ในทัวร์ต่อๆไปน่ากลัวขึ้นอีกแน่นอน character ของ Gen.G ในตอนนี้ ผมให้นิยามไปเลยคือคำว่า discipline วินัยของพวกเขาคือของแท้จริงๆ และการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของ Gen.G ก็เป็นเรื่องดีต่อโซน Pacific มากๆนะครับ ที่เราจะได้มีทีมระดับแชมป์ Masters มาคอยซ้อม scrim แลกเปลี่ยนวิชา สร้าง guideline สู่ความสำเร็จของโซน Pacific ในระยะยาว และยังเป็นข้อดีต่อ mentality ของผู้เล่นใน Pacific จะได้ปลดล็อกกันสักทีว่าทุกคนก็สามารถเป็นแชมป์ได้เหมือนกัน ไม่ต้องมาติดกับดักความคิดที่ว่าทีม Pacific ชนะทัวร์อินเตอร์ไม่ได้อะไรแบบนี้อีกต่อไป ทุกคนทุกทีมสามารถชนะได้ Gen.G พิสูจน์ให้เห็นแล้ว และโดยเฉพาะความตื่นตัวใน Valorant เกาหลีเนี่ย น่าจะบูมขึ้นอีกเยอะเลย ทีมที่เส้นกระตุกที่สุดก็คงหนีไม่พ้น ดี อาร์ เอ็กซ์ นี่แหละครับ ณ ตอนนี้ Pacific เก็บถ้วย Master แรกได้แล้ว เป้าหมายต่อไปคือแชมเปี้ยน ผมจะใบ้ pattern Valorant Esports หลังจากเปิดลีกมาแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็คือ อี เอ็ม อี เอ ได้แชมป์สองถ้วยติด ต่อมาอเมริกาได้แชมป์สองถ้วยติด ตอนนี้คิว Pacific ได้ถ้วยแรกแล้ว แปลว่าถ้วยที่สองก็อาจจะรออยู่ไม่ไกลใช่ไหมครับ เชื่อผมสิ มาแน่ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไง ชอบทีมไหนหรือนักแข่งคนไหนในทัวร์นี้กันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน Good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ